มึงเห็นผู้หญิงคนนั้นปะ
เห็น
เขาอะนั่งรอพี่ไว้
เขารอพี่เหรอ พี่รู้จักเขาเหรอ
ไม่รู้จัก แต่เขาอะแอบชอบพี่
พี่มั่นใจได้ไงอะ
มึงดูดิ เขานั่งอยู่ตรงนั้นอะ นานมากเลยนะเว้ย แล้วทำไมเขาไม่ไปไหนอะ เพราะเขารอพี่ไง เขาแอบชอบพี่ มึงเชื่อปะ ถ้าพี่เดินไปหาเขา เขาอะ จะขอไลน์พี่แล้วก็จะทักทายพี่
อ๋อ งั้นพี่ก็เข้าไปหาเขาสิ
ได้ เขาไปแล้วอะ เฮ้ยกันมึงหัวเราะพี่ทำไมเนี่ยฮะ มึงดูไม่ออกเหรอ เขาอะเขินพี่จนเขาเดินหนีไปอะฮะ แบบเนี้ยแสดงว่าเขาชอบพี่เว้ย ดูดิ เขายังยืนแอบมองพี่อยู่ แสดงว่าเขาชอบพี่เว้ย มึงเชื่อปะ ถ้าพี่เดินไปอีกรอบนึงอะ เขาอะ จะขอไลน์พี่ แล้วไม่แน่อะเราสองคนอาจจะแต่งงานกันเร็วๆนี้ก็ได้นะเว้ย
อ๋อ งั้น พี่ก็เข้าไปหาเขาสิ
เขา ถีบพี่วะ เขาบอกว่าที่เขามองอ่ะ เขามองมึง เขามองว่าเสื้อมึงอ่ะซื้อมาจากไหนสวยดี
เขาดูเสื้อผมเหรอ เขาแอบชอบผมหรือเปล่า
นี่มึงจะบ้าเหรอ ที่เขามองอ่ะเขามองกูเว้ยเฮ้ย
ยังไม่ยอมรับความจริงอีก
ไอ้การ นี่มึงไม่รู้จริงๆเหรอน้องฮะ ที่ผู้หญิงทำร้ายอ่ะแสดงว่าผู้หญิงอ่ะรักเว้ย เขากำลังแสดงความรักกับพี่อยู่ ผู้หญิงก็แบบนี้แหละไม่กล้าพูดออกจากปากอ่ะ เขาเขินไง
แบบนี้นี่เอง
พี่จะบอกอะไรให้นะ ถ้าพี่ไปอีกรอบเนี้ย เขาอ่ะจะขอโทษพี่ และเขาก็จะกอดพี่ และเขาก็จะกลับบ้านกับพี่ เฮ้ย หัวเราะนะนี่มึงไม่เชื่อพี่จริงๆหรอ
เชื่อพี่
การ พี่จะบอกอะไรให้นะ มึงอะยังเด็ก ประสบการณ์ยังน้อย เด็กน้อยเอ้ย
ครับพี่งั้น พี่ก็เข้าไปหาเขาสิ
ได้ ตามมาแล้วกัน
时间一直都守着我们设想的快乐。时间一直都守着我们设想的快乐。